สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คำว่าประชาคมอาเซียน หลายๆคนอาจยังไม่เข้าใจนะครับว่าคำนี้มีความหมายอย่างชัดเจนคืออะไร แต่ในขณะที่อีกประมาณสองปีกว่าๆคำนี้จะทำให้ภูมิภาคของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เรามาทำความเข้าใจและเรียนรู้ไปพร้อมกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในมองโลกแบบวิกรมนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับว่าเหตุใดจึงเกิดอาเซียน ย้อนกลับไปในอดีตประมาณสักสงครามโลกครั้งที่สองอิทธิพลคอมมิวนิสต์ได้ขยายตัวอย่างมหาศาลเลยเข้าสู่สงครามเย็น แล้วสงครามเย็นก็หมายความว่าเป็นการเรียกว่าเผชิญหน้ากันโดยลิ่วล้อไม่ใช่ยักษ์ต่อยักษ์ นั่นก็คือการขยายตัวโดยให้ประเทศอื่นรบแทนในอินโดจีนนั่นเองจนกระทั่ง สงครามอินโดจีนตอนนั้นนี่ก็ขยายตัวนะครับ แล้วก็นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของอเมริกาและพันธมิตร นั่นก็คือเป็นจุดจบของสงครามเวียดนาม สงครามเวียดนามได้ขยายตัวเข้ามาสู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ฉะนั้นประเทศไทยตอนนั้นถือว่าอยู่หน้าด่าน ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ต้องรวมตัวกันเพื่ออยู่รอด โดยมีไทย นะครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ครับ ก่อตั้งปฏิญญากรุงเทพเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเพื่อการอยู่รอดที่ไม่อยากจะให้คอมมิวนิสต์นั้นเข้ามาครอบครองนะครับในภูมิภาคนี้ ที่สำคัญครับประเทศไทยตอนนั้นดูท่าแล้วคงหาโอกาสยาก ที่จะรอดจากการลุกลานของเอ่อคอมมิวนิสต์นะครับ แต่แน่นอนครับตอนนั้นเป็นในช่วงหนึ่งที่เวียดนามยิ่งใหญ่มากมีกำลังทหารเกือบสองล้านคน เวียดนามได้ลุกข้ามชายแดนของกัมพูชาข้ามมา กับชายแดนไทยซึ่งถือว่าตอนนั้นจีนก็มองแล้วว่าเวียดนามนั้นจะต้องถูกสั่งสอนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จีนก็ได้ลุกลานแล้วก็สั่งสอนเวียดนามแล้วแน่นอนครับเมื่อถูกจีนสั่งสอนไปปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เวียดนามจึงเข้ามาร่วมกับอาเซียน และเมื่อเรามีสมาชิก ในอาเซียนครบสิบประเทศในปี หนึ่งเก้ เก้าเก้า ในอีก สี่ ปีต่อมาจากนั้นนะครับ ความใกล้ชิดของสมาชิก สิบ ประเทศ ก็เลยทำให้เกิดเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ จนคอมมิวนิสต์หยุดการขยายอิทธิพลโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ สำหรับตอนต่อไปผมจะขอนำเสนอเป้าหมายและนโยบายของอาเซียน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ